เขาอยากไปแม่ก็ไม่มีตังค์เลย
ไม่มีปัญหาเลยเรื่องนั้น เดี๋ยวเต้ยจัดการให้ เพราะทีเนี้ยพอเราไปเยี่ยมเขาได้เนี่ย แม่ก็จะได้ไปเห็นลูกลูกชายด้วยว่าเขาเป็นอยู่ยังไง และจริงๆแล้วถ้าได้เปิดใจคุยกันเราอาจจะได้รู้ว่าปัญหาจริงๆของลูกคืออะไร และได้ไปรับรู้ได้ได้คุยกันตรงนั้น เนาะวันนี้ไม่น้อยใจลูกชายนะที่ที่เขาอาจจะติดปัญหาบางอย่างที่มาหาไม่ได้เนาะแต่เต้ยจะพยายามทำให้ให้ ความพลัดพรากแม่ลูกตรงเนี้ยมันได้เจอกันดีที่สุดเท่าที่เต้ยจะช่วยแม่ได้เลยนะ โอเคไหม เออ วันเนี้ยเขาบอกว่าเขาป่วยแต่เต้ยก็ไม่รู้ว่าป่วยขนาดไหนหรือว่าเหตุผลจริงๆคืออะไร แม่พร้อมวันไหนล่ะถ้าแม่บอกว่าแม่อยากไปหาลูกเดี๋ยวเต้ยพาพาแม่ไปหาลูก
แม่พร้อมทุกวันแหละ
แม่พร้อมทุกวันนะโอเค งั้นงั้นเป็นวันจันทร์ได้ไหม
ได้
วันจันทร์เราไปหาลูกชายกันเนาะเพราะว่าเขาก็น่าจะอยู่ที่ที่โน่น ตลอดเวลาอยู่แล้ว ตอนนี้ถ้าสมมุติเนี่ยลูกชายกำลังดูรายการเต้ยอยู่แม่อยากจะบอกอะไรไปถึงเขาก่อนไหม
แม่ก็คิดถึงเขาแม่อยากเห็น แม่ไม่เคยทิ้งเขาไม่เคย ไอ้นี่เขาเลย แม่เก็บรูปเขาไว้อยู่ตลอด
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้